โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมะยมจะมาแชร์ประสบการณ์ แนะนำวิธีการใช้ครีมชินีนะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แต่ก่อนที่จะบอกสูตรเนาะหนึ่งเลยนะ ในเรื่องของกลิ่นตัว ถ้าเกิดว่าเราทานอาหารรสจัด หรือแม้แต่กระทั่งพวกหอมกระเทียมพวกอาหารที่มีกลิ่นฉุนแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้กลิ่นตัวเราอะค่ะ คูณ2นะ สังเกตนะเวลาที่เราไม่ทานนะคะรู้สึกว่ากลิ่นตัวมันจะลดลงนะคะ ทีเนี้ยค่ะ ในส่วนของการใช้ครีมชินีนะคะ กรณีที่มีปัญหากลิ่นตัวแรงๆนะคะ มันจะมีอยู่2กรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือมีกลิ่นตัวนะ แต่ว่าไม่มีเหงื่อนะคะ แต่ถ้ากรณีที่2มีกลิ่นตัวแล้วก็มีทั้งเหงื่อด้วยนะคะ ในกรณีที่มีกลิ่นตัวแล้วก็ ไม่มีเหงื่อเนี่ย สามารถที่จะใช้ชินีแทนโรลออนได้เลยนะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวนี้นี่เลย เป็นในส่วนของ สารส้มสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ก็จะใช้ในระหว่างที่เราอาบน้ำคือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน ใช้ถูไปประมาณในตรงรักแร้เนี่ยประมาณข้างละ 2-3 นาที หลังจากนั้นล้างออกด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาด เช็ดตัวให้แห้งหมาดๆนะคะ แล้วก็ทาครีมชินีลงไป ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน มันจะทำให้กลิ่นตัวของเราอะค่ะ ค่อยๆลด ค่อยๆลด ค่อยๆลดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ของคนที่มีปัญหากลิ่นตัวเยอะๆอะแนะนำนะคะ ประมาณ 3-6 หลอดนะ เพราะว่าอะไรเราอย่าลืมว่าเรามีกลิ่นตัวสะสมมานานนะคะ มันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณทาแล้วคุณจะแบบเห็นผลเหมือนชาวบ้านเขาเลย เพราะบางคนชาวบ้านเขามีกลิ่นตัวไม่ได้เยอะเหมือนเรา นึกภาพออกปะคะ แล้วก็ในส่วนที่2คือมีกลิ่นตัวแล้วก็มีเหงื่อด้วย ถ้าคุณมีกลิ่นตัวแล้วก็มีเหงื่อด้วยเนี่ย เหมือนเดิม ทาตอนเช้าแล้วก่อนนอน ในระหว่างที่อาบน้ำข้างละ 2-3 นาที ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วก็สบู่อย่างเงี้ยค่ะ อาบน้ำเสร็จนะคะ ทาตรงเนี้ยเฉพาะก่อนนอนเท่านั้น ตอนเช้าอ้าวแล้วฉันจะใช้อะไร แนะนำเป็นโรลออนที่ไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่เป็นสูตรระคายเคืองผิวนะคะ ซึ่งอย่างของมะยมอะมะยมใช้ตัวนี้ไอตัวเนี้ยหาซื้อได้ในวัตสันนะคะ ลองไปหาซื้อดู ถ้าเกิดว่าไม่มีสั่งซื้อออนไลน์กับแม่ค้าที่ ซื้อครีม กับเขานะคะ บอกว่า หาซื้อให้พี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ฝากเขาซื้อได้ในเมืองไทยนะคะ ส่งไปได้เพราะว่ามันสามารถที่จะ ขึ้นเครื่องได้เนาะ ก็เนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวแล้วก็มีเหงื่อ ก็ทาโรลออนตอนเช้า แล้วก็ตามด้วยชินีตอนเย็น คือจะบอกว่าถามว่ามันยุ่งยากไหมมันไม่ได้ยุ่งยากนะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเราวันนี้เราไม่มีกลิ่นตัวแล้วเรามั่นใจอะแล้วเราเดินไปไหนเพื่อนไม่ได้กลิ่นตัวเราอะอันนี้มันโอเคนะมันทำให้เกิดความมั่นใจแต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยมีกลิ่นตัวแล้วก็เราก็ไม่มั่นใจอะไปนั่งหรือว่าไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเอ้ยเพื่อนจะได้กลิ่นเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะวิธีนี้นะคะใช้ได้ผลทั้งตัวมะยมเองแล้วก็การดูแลลูกค้าของมะยมอะค่ะก็แนะนำเขาแบบนี้เพราะว่า เราเห็นผลลัพธ์เราก็อยากให้คนที่ซื้อสินค้าเราไปเนี่ยเขาได้ผลลัพธ์เหมือนกับเรานะคะก็ลองดูวิธีนี้นะคะ